เครื่องเสียอีกแล้ว เฮ้ย เครื่องที่สามแล้วนะเนี่ย ทำไมยังเสียอีก เวียนหัวมึนหัวจังเลย เดี๋ยวลุกไปตรวจน้ำตาลซะหน่อย เฮ้ย เครื่องเสียอีกแล้ว เฮ้ย เครื่องที่สามแล้วนะเนี่ย ทำไมยังเสียอีก คุณเป็นใครคะ
เครื่องตรวจน้ำตาลเสียอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยค่ะ แนะนำ JP Smart รุ่น Gluco-check up ค่ะ รุ่นนี้นะคะ เรา warranty ให้ลูกค้าตลอดการใช้งานเลยค่ะ โดยที่ลูกค้านะคะสามารถนำเครื่องเก่าที่มีอยู่หรือว่าเสียแล้ว มาแลกกับเราได้ในราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ครบชุดพร้อมใช้งานเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าแผ่นที่ใช้หมดแล้วหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เรามีขายตลอดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ช่องทางการติดต่อเรานะคะ อยู่ที่มุมกล่องนะคะ ถ้าสนใจสามารถแจ้งชื่อที่อยู่ของท่านให้ชัดเจนลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือโทรด่วนเบอร์นี้ได้เลยค่ะ